วิธีการต่อสวิตช์แสงนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ ในนี้เขาจะบอก สายสีดำคือลายคือไฟนะครับ แล้วก็โหลดคือสีแดง แล้วก็สีขาว นะครับผม สีขาวคือ N นะครับ นิวตันนะครับ ซึ่ง ตัวสีแดงนี้จะเข้าที่หลอดนะครับ ต่อไปที่หลอด แล้วก็ สายสีดำก็จะ ต่อเข้า ลายคือไฟนะครับ ต่อสายไฟเข้ามาเลยนะครับ สายไฟเนี่ยต่อเข้าตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สายลายต่อเข้าตรงนี้ นิวตันต่อเข้า ตรงนี้นะครับ นิวตันต่อเข้าตรงนี้แล้วก็ พร้อมกับ สายนิวตันมาตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับ นี่คือ สายหลอดนะครับหลอด สายสีแดงตัวนี้เข้ามาปุ๊บก็จะมา เข้าที่หลอดนะครับ แล้วก็สายอีกสายของหลอดนะครับ ก็จะเข้าที่ สายสีขาวกับนิวตันนะครับ จะแยกแบบนี้นะครับ สายสีแดง ก็จะเข้าที่หลอดไปเลยแล้วก็ สายหลอดอีกสายหนึ่งก็จะเข้าที่สายสีขาว และก็ สายไฟ และสายไฟอีกเส้นหนึ่ง ก็ จะเข้าที่ สายไฟอีกเส้นหนึ่งก็คือต่อเข้าสายสีดำเลยนะครับผม สายไฟมี2เส้นต่อเข้าสีดำ1เส้นต่อเข้าสีขาว1เส้น แล้วก็สายหลอด1เส้นจะมี ต่อแบบ3สาย1ที่ แล้วก็ต่อแบบ2สาย2ที่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาปิดนะครับผม จะหาผ้าดีกว่านะครับ นี่นะครับ จะหาผ้า ออก นี่นะครับ ก็เราเทสก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปต่อก็คือเสร็จนะครับผม